ตอนนี้นะคะเราอยู่สำเพ็งเดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งกันดีกว่าเนาะว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะคะไปกันเลย เรามาดูนะคะต่างหูคู่ละ5 บาท ถูกมากแต่ต้องซื้อส่งโหลหนึ่งนะ ก็คือ12 5 60 บาทอะได้12คู่อะ มาดูกันเลย
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever.
เย้ได้มาแล้ว60 บาท นี่ไงแม่ พี่ขายยังไง ส่ง50ใช่ไหม เดี๋ยวเอานี้3 อันค่ะพี่ ไม่อะไรหรอกหนูมีถุงผ้า ไม่ใส่ถุง รักโลกรักโลกนะคะ <laughs> น่าจะได้แล้วนะแมสนะคะไม่รู้ว่ากี่ชิ้นอะแต่ว่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะในราคา50 บาทขายส่งนะคะ เรากลับไปที่ล็อกตรงนั้นดีกว่าเนาะ ตรงนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถูกมากเลยนะส่งใบละ80ถูกมากๆ เนี่ยส่ง30ซึ่งเราต้องตำแล้วแหละ อันนี้ค้าได้ไหมคะค้าได้ใช่ไหม อันนี้สวยมากเลยอ่ะ ไม่นี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้80
ราคาสอง80ค่ะไปดีอยู่เหลือ30
เอาใบนี้ใบหนึ่งแล้ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ เจ๊มีไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้สั่งตรงนี้เลยนะ เจ๊ตุ่มสำเพ็ง <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องหิวน้ำไหม นี่ส่งเท่าไหร่ ต้องโหลนึงใช่ไหม อ๋อ6 อันก็ได้ เฮ้ยน่ารัก ส่ง15 บาท น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย น้องเบล เวลา ตี 5:45นะคะ สมองก็จะเบลอๆนิดนึงเนาะ เสียงแมวเต็มไปหมดเลยอะ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณวัดเนาะ ก็คือจะเป็นสถานที่จอดรถนะคะ ก็เสียชั่วโมงละ30 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ เราว่ามันโอเคกว่าที่เราจะไปจอดแถวๆนั้นแล้วโดนตำรวจล็อกล้ออะค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า น้องแมวเหมียว ฮัลโหล แมว แมว ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรากลับมาแล้วเราได้นอนเต็มอิ่มกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างนะ ร้านแรกที่เราซื้อนะคะ จะเป็นต่างหูคู่ละ5 บาท ดูดิ ได้มาโหลนึงเลยนะ ส่วนมากที่สำเพ็งเนาะจะเป็นการซื้อแบบส่งอะค่ะ อันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยราคา60 บาท ดูดิ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ใส่ให้ดูปะ แท้แดน ดูไฮโซปะ <laughs> เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะคะ นี่ถุงเท้าเจ้าหมีบราวน์ คือทั้งหมดเนี่ย 50 บาท ย้ำ 50 บาทนะ ได้ทั้งหมดก็คือ 12 คู่นะคะ เขาก็คือจะคละสีมาให้เลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์ที่ผู้หญิงหรือผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ ดูดิ น่ารักมากเลยอะ คือแบบ 12 คู่อะ ตกคู่ละ 5 บาทอะ ถ้าใครใช้ไม่หมดนะ สามารถหารกับเพื่อนได้ หรือหารกับแฟนก็ได้นะ ดูดิ น่ารัก ใส่เลย ใส่ให้ดูเลย <laughs> ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ พวงกุญแจ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำอะไรนะ แต่ว่าคือมันน่ารักมาก นี่นะคะก็คือเป็น พวงกุญแจที่เราไปสอยกันมานะ บอกก่อนแล้วว่าราคาถูกมาก อันนี้ขายส่งคือตัวละ10บาท ส่วนตัวนี้ขายส่งคือตัวละ5บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าเงื่อนไขของเขาก็คือต้องซื้อ6ตัวขึ้นไปนะคะ บางร้านก็จะแบบซื้อโหลนึงขึ้นไปแล้วแต่ร้านเนาะดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นมารุโกะที่ใส่เจลแอลกอฮอล์นะคะ ไว้เหน็บกับกระเป๋าเงี้ย แล้วก็จะบีบใช้งานได้ตลอดอย่างเงี้ย อันนี้ก็ขายส่ง10บาทเท่านั้นเอง ถูกมากอะ สำหรับคนที่แบบซื้อไปขายอย่างเงี้ย เรามองว่าเอาไปขายก็ได้กำไรดีนะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาที่เป็นพวงกุญแจแบบนำโชคด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่มาถึงแมสนะคะ เป็นไอเทมหลักในยุค New Normal นี้เลยนะ แมสพวกนี้จะเป็นแมสผ้านะคะ พวกนี้นะคะจะตกชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นเอง ย้ำนะว่าชิ้นละ 15 บาทนะคะ จะเป็นสายคล้องคอสายยาวอะค่ะ ที่อย่างเงี้ยคนเขาก็คือจะนิยมค่อนข้างนิยมกันมากเลย เพราะเวลาที่เราไปเดินห้างใช่ไหม เราไปกินข้าวเงี้ย เราไม่อยากเก็บแมสไว้ในกระเป๋าเงี้ย เราก็คล้องคอ ใช่ไหม อันนี้ก็คือจะเป็นการแบบคล้องคอนะคะ ถ้ามาใส่ก็แค่นี้เลย คล้องแค่นี้ แค่นี้เลยนะคะ เป็นไง สีสันน่ารักสดใส ในราคาขายส่งเพียงชิ้นละ 15 บาทนะคะ หน้ากากผ้าเสร็จแล้วเราไปดู นี่หน้ากากทางการแพทย์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า surgical mask ซึ่งตอนแรกอะเราตื่นเต้นมาก เพราะว่าบอกตามตรงว่าเราไม่ได้เจอหน้ากากอย่างเงี้ยมานานมากแล้ว พอเราไปถึงร้านแรกปุ๊บ เราก็เลยเดินไปซื้อ เราก็คิดว่าโหเราได้ rare item แล้วแหละ แต่ปรากฏว่าพอเราซื้อเสร็จนะคะ ก็คือพอเรามาอ่านตรงนี้อะใช่ไหม มันเขียนว่า non medical แล้วอันเนี้ยก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกันได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนี้ก็อีกอย่างนึงก็คือ made in China ด้วย แต่ว่า ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราเวลาเราใช้งานเราใช้แบบ2ชั้น ดีกว่า ได้จริงเหรอ โอเค สินค้าชิ้นต่อไปนะคะ นี่มาถึงหมวกแล้วนะคะ ก็จริงๆหมวกใบละ 35 บาทเท่านั้นเอง คือถูกมากเลยอะเราก็ซื้อมา 6 ใบ ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไม ต้องเอาไปขายแล้วแหละ เพราะว่าใส่คนเดียวไม่น่าได้แล้วนะคะ จริงๆมีหลายลายหลายสีนะ แล้วแต่คุณจะเลือกใช้เลย แต่จริงๆโดยส่วนตัว Pupae ชอบใบนี้ เพราะมันเหมาะกับแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย เดินป่าเดินเขานะคะ ไปดูของชิ้นสุดท้ายกันดีกว่าที่เราไปซื้อที่สำเพ็งมานะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะคะ แทน พูดเลยว่าเป็นสิ่งของที่เรารู้สึก happy มาก เราอะดูซื้อมา 3 ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยม เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่า คือต้องบอกก่อนว่าเราซื้อที่ร้านเจ๊ตุ่ม ใบนี้ค่ะ เขาขายส่งให้เราแค่ใบละ 40 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถามว่าไซส์อะเหมาะกับสำหรับแบบ ใส่ iPhone ใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรเวลาออกไปเซเว่นออกไปร้านค้าหรือแบบเราก็ไม่ได้อยากพกอะไรไปเยอะแยะเนาะ คือดูภายนอกดิ ดู แล้วก็มาดูอีกอันนึงไซส์นี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นไซส์ A4 หรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับการใส่ iPad เนาะ หรือใส่แฟ้มงานใส่ของไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ คือข้างในอ่ะบอกเลยว่างานกริบมาก คือคุณภาพเขาดีจริงนะ อันนี้คือถูกและดีอ่ะ แล้วก็นี่ไซส์นี้เราก็ชอบเหมือนกัน เหมาะสำหรับในการใส่โน้ตบุ๊กนะคะ คือ 3 ใบนี้เราซื้อได้ในราคา 180 บาท ใบนี้ 40 ใบนี้ขายส่ง 60 และใบนี้ขายส่งที่ 80 บาทเท่านั้นเองค่ะ หมดแล้วอะ สำหรับใครที่มองหาของไปขาย ไม่ว่าจะเป็นแถวชลบุรี พัทยา ระยอง สมุทรปราการ หรือรอบๆปริมณฑล ส่วนมากก็จะมารับของที่สำเพ็งไปขายกันนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปของเราเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย